เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมท็อปผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งใน DARGON TV นะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนใช้คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนั้นช่วยกันกดไลค์นะครับผมให้ถึง5ไลค์นะครับ ไปดูกันเลยคำสั่งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นคำสั่งเดียวนะครับ คือคำสั่ง เดอะเฟรด เดอะเฟรด ก็พิมพ์ตามเลยนะครับผมคำสั่งนี้ง่ายมากเลย แล้วก็พิมพ์คำว่า effect นะครับผม แล้วก็ S S S D D ไม่ใช่ S อะไรวะ อ๋อ S P E D นะครับผมก็ยังไม่เสร็จนะครับผมก็พิมพ์10,000นะครับ10,000 10,000 เออ 10,000ดิ เออ แล้วก็พิมพ์255นะครับ เสร็จแล้ว เดอะเฟรด คำสั่งนี้ก็ดีนะครับผม แต่วิธีแก้คำสั่งนะครับผม แต่โอ้ยเร็วเร็วเร็วมันไวเกิน โอ้โหจ้าฟัง เดอะแฟลชแต่คือช้ามากเลยเฮ้ยมันวาร์ปมาอีกที่นึงไปอีกที่นึงนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปตรงนู้นกันนะครับฟีดก็ส่วนวิธีแก้นะครับผม ให้เอาถังนมมาครับ แต่ผมไม่ได้เอามาดิ ผมก็เลยต้องแปลงเป็นสี่ถังนมถังนม โอเค แก้นะครับผม มันคือวิธีแก้ได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้บ๊ายบายนะครับ กดติดตาม20ไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย